สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาทะเลในกลุ่มปลาวัว หรือ triggerfish ที่ได้รับความนิยมในวงการตู้ทะเลที่สุด เจ้าตัวนี้จัดเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย อึด และสวยงาม มีเสน่ห์เป็นอันดับต้นๆของปลาตระกูลนี้เลยก็ว่าได้ครับ และแน่นอนว่าเจ้าตัวนี้เองก็เป็นปลาที่มีเพื่อนๆแนะนำให้ทำคลิปกันเข้ามาเช่นเคย โดยในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาวัวตัวตลกครับ ปลาวัวตัวตลกหรือ Clown Triggerfish มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Balistoides conspicillum จัดอยู่ในวงปลาวัว พบได้มากในเขตอินโดแปซิฟิก ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น แอฟริกาตะวันออก ในประเทศไทยเองก็สามารถพบได้บริเวณฝั่งอันดามันเท่านั้นครับ ลักษณะภายนอก ลำตัวจะมีลักษณะรีรูปไข่ พื้นลำตัวสีดำ ปากมีสีเหลือง ใบหน้าใต้ดวงตาก็จะมีสีเหลืองหลังก็จะมีสีเหลืองจุดดำ และมีจุดขาวขนาดใหญ่หลายจุด ที่บริเวณลำตัวและส่วนท้อง หางคอด ที่คอดหางก็จะมีหนามแหลมๆเป็นตะขอขนาดสั้นๆ ดวงตาทั้งสองข้าง ทำงานแบบอิสระต่อกัน เพื่อใช้ในการสอดส่องหาอาหาร และป้องกันอันตรายต่างๆ ในธรรมชาตินั้น มักจะอาศัยอยู่ใกล้กับแนวชายฝั่ง แนวปะการัง ที่มีน้ำใสสะอาดเป็นปลาที่มีอาณาเขตเป็นของตนเอง มักพบอยู่ลำพังตัวเดียว ซึ่งปกติจะไม่ค่อยกลัวคน หากว่าเราว่ายเข้าไปในเขตของมัน มันก็อาจจะว่ายเข้ามาหาเราได้ แต่ไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์ครับ การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเลให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ เนื่องจากว่าปลาชนิดนี้เป็นปลาที่จัดได้ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ตัวหนึ่ง ตู้ที่ใช้เลี้ยง จึงควรที่จะต้องเป็นตู้ที่มีขนาดใหญ่ไปด้วย อย่างน้อยๆ ก็ควรจะต้องเลี้ยงในตู้ที่มีขนาดสักประมาณ สี่ร้อย ลิตรขึ้นไปครับ ในตู้ก็ควรจัดให้มีทั้งบริเวณที่เป็นหิน โดยจัดให้เป็นซอกเป็นโพรง และบริเวณที่เปิดโล่ง เพื่อให้พวกมันได้ใช้ว่ายน้ำ กระแสน้ำในตู้ก็ควรที่จะต้องมีด้วยครับ ควรทำให้เกิดการหมุนเวียนของกระแสน้ำมากๆสักหน่อย เพื่อเพิ่มปริมาณของออกซิเจนในน้ำ เนื่องจากเจ้านี่ค่อนข้างที่จะใช้ออกซิเจนเยอะครับ และถึงแม้ผมจะบอกไปในตอนต้นคลิปครับว่า เจ้านี่มันเป็นปลาที่ทั้งอึดเลี้ยงง่าย แต่ก็ใช่ว่าจะไม่ต้องสนใจในเรื่องของคุณภาพของน้ำนะครับ เพราะถึงแม้ว่าเจ้านี่มันจะเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย หรืออึดสักแค่ไหน แต่มันยังคงต้องการน้ำที่สะอาดอยู่เสมอครับ หากเพื่อนๆเลี้ยงจึงควรที่จะต้องหมั่นตรวจสอบน้ำให้มีความสะอาดและมีคุณภาพที่ดีอยู่เสมอด้วย ในส่วนของเรื่องอุปนิสัยใจคอ ก็ต้องบอกครับว่า เจ้านี่เห็นภายนอกมีสีสันสวยงามน่ารักแบบนี้ จริงๆแล้วนิสัยของเจ้านี่มันไม่น่ารักแบบลวดลายบนตัวของมันนะครับ เพราะเจ้านี่เรียกได้ว่าเป็นปลาที่ก้าวร้าวเบอร์ต้นๆของปลาในตระกูลปลาวัวเลยทีเดียว การเลี้ยงรวมกับปลาที่มีขนาดเล็กกว่า หรือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งครับ แน่นอนว่าปลาในวงเดียวกัน ต่อให้มีขนาดเท่ากัน ก็ไม่ควรเอามาเลี้ยงรวมกันเช่นกันครับ ส่วนในเรื่องของอาหารการกิน ก็ต้องบอกครับว่าเจ้านี่เป็นปลาที่ค่อนข้างจะกินง่าย กินได้เกือบทุกอย่าง ขอให้มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ทะเลเท่านั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูป อาหารสด อาหารแช่แข็ง หรือพวกเนื้อปลากุ้งหมึกหอยสับ ก็สามารถให้มันกินได้เช่นกัน การให้อาหารก็ให้สักวันละสองครั้งก็พอแล้วล่ะครับ ส่วนในเรื่องข้อควรระวัง เนื่องจากเจ้านี่เป็นปลาทะเลที่จัดได้ว่าเป็นปลานักล่า ซึ่งปกติอาหารของพวกมันก็จะได้แก่ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหลาย ทั้งกุ้ง หอย ปู หมึก หรือแม้แต่กระทั่งปะการังเอง ก็จัดเป็นอาหารของมัน ดังนั้นเพื่อนๆจึงควรต้องระมัดระวังในส่วนของเพื่อนร่วมตู้ การจะหาปลาตัวอื่นมาใส่เพิ่ม ต้องระวังในส่วนนี้ครับ และก่อนที่จะไปถึงข้อมูลสรุป ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และสำหรับข้อมูลสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาละครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาในวงปลาวัว ที่เจ้านี่ถือได้ว่าเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากที่สุด อาจจะด้วยสีสันลวดลายที่น่ารักนั่นแหละครับ แต่ความสวยนั้นก็ต้องแลกมาด้วยความก้าวร้าว ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะอึดและเลี้ยงได้ง่ายแค่ไหน แต่สำหรับมือใหม่ ผมว่าลองผ่านตัวนี้ไปก่อนดีกว่าครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจกันจริงๆ ก็ลองใช้ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก็ได้นะครับ และสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ